มาพี่น้อง มื้อนี้สิกินแกงกะปู มื้อนี้สิอ่อมปูนาเด้อพี่น้อง ใส่หมากหอยเชอรี่ นี่ ซื้อมาเรียบร้อย เฮาสิมาตำเอาน้ำกะปูก่อน กะปูซื้อมา ยี่สิบบาท ได้ตั้งเยอะตั้งแยะ ไม่ต้องไปขุดให้เสียเวลา กะปูยามนี่มันมันมันเด้อพี่น้อง ตอนนั้นตำป่นไปแล้ว ตอนนี้สิมากินแกงอ่อมปูนาใส่หมากหอย ใส่ผักชีลาวหอมๆหอมๆ ตำเอาน้ำมันแบบนี้ ตำให้มันละแอกละแอกละเอียดละเอียดจั่งซี้นะ เพื่อที่จะให้ อ่า มันปูมันออกมาเด้อพี่น้อง ทีนี้เราก็มาบีบเอาน้ำมัน มากรองเอาน้ำมัน ซี้นะ ตำตำตำเข้าไป ผู้ใดเคยกินบ่ น้ำปูนา เราต้องตำให้มันเป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง ตำให้มันออกจากตัวปู ให้มันได้เนื้อปูค่ะพี่น้องค่ะ เขาเฮ็ดแบบนี้ คนลาว คนอีสานเขาเฮ็ดแบบนี้พี่น้อง ขอตำก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิได้บ่เดิกแรงเกินไป เมนูกับข้าวมื้อนี้เราสิกินแกงอ่อมปูนาใส่หอยเชอรี่ โอ้ย ปวดแขนเด้ออีพ่อข้อยเอ้ย น้ำมันสิกระเด็นกระดอนแหน่เด้อ เราก็พยายามตำเน็กเน็กเน็กให้มันอันใดใน ในริมครกจั่งซี้น่ะ มันจั่งค่อยสิละเอียดง่าย มันจั่งค่อยสิอันนั้นไว น้ำมันก็สิบ่กระเด็นกระดอนไปปานใดจั่งซี้นะ ถ้าเราตำลงจั่งซี้นี่ น้ำมันกระเด็นใส่เรา ได้ที่แล้วพี่น้อง เอาน้ำลงใส่บัดนี้ เอาน้ำมาเทใส่น้ำกินเรานี่ล่ะ ใส่เลย เราสิใส่น้อยใส่หลายเราก็เอาตามความเหมาะสมของเรา นี่ มันสิออกเป็นสีเหลืองเหลืองเดะ ถ้าแม่นแนมเห็นแบบด้วยตาเปล่าโดยที่บ่ต้องผ่านเลนส์กล้องพี่น้อง มันสิเป็นสีเหลืองเหลือง เอาอีกจักหน่อยหนึ่ง เอาหมดเลยแหละ อืม ประมาณนี้ โอ้ กลิ่นปูนานี่หอมมาก เน็ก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  เห็นบ่ ไขมันมันลอยขึ้นเห็นบ่ เดี๋ยวสิพาไปคั่ว ทีนี้เราก็เอาอันนี้มากรอง เอาตะแกรงมากรองพี่น้อง นี่ ผู้ใดสิตำอีกรอบนี่ก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ว่าหนูแหม่มเอาแค่รอบเดียว มันก็ยังมี ยังมีหลงเหลืออยู่ มีเนื้อ มีไขมันมันหลงเหลืออยู่ แต่ว่าบ่เอาแล้ว ขี้คร้านละ เศษมันแบบนี้เนี่ยพี่น้อง เอาไปใส่โคนกกไม้นะ อุ้ย ดีแรง มันสิแบบเป็นสารอาหารให้กับพืชเราอย่างดีเลย หรือผู้ใดมีเป็ดมีไก่นี่เอาไปให้มันกิน เพิ่มโปรตีนให้มัน เพราะว่าในปูนานี่มันก็มีไขมันนะ ไขมันจากเนื้อปู แบบนี้เลย เห็นบ่ มันก็จะได้น้ำมันปูแบบนี้ค่ะ เหลืองๆ เอาไปเคี่ยวน้ำ อันใส่ไฟ ทีนี้เอามาต้มค่ะพี่น้อง เอามาเคี่ยวนี่เห็นบ่ ไข่อันมันปูมันก็จะแตกมาเป็นแบบนี้พี่น้องนี่มันปู เห็นไหม มันจะแตกเป็นแบบนี้ สวยๆ เดี๋ยวทีนี้เราสิไปเอาตำเครื่องปรุงมาใส่พี่น้อง ใส่พริกหอมกระเทียมจั่งซี้นะ อืมมันปูแตกคักแตกแน่เบิ่ง โอ้ยเป็นตาแซ่บกะด้อเด้พี่น้องเอ้ยหอมคักเลย ปีละครั้งแค่นั้นแหละ ปีละหนึ่งครั้งสองครั้งแค่นั้นแหละทุกคนนี่ กินป่นแล้วก็สิมากินแกงมันบัดนี้ คิดอยากกินไหม อยากกินแกงกับปูนาแซ่บๆ เคยกินบ่พี่น้อง เคยเฮ็ดกินบ่พี่น้อง หรือว่าซื้อแต่เขากินบ่หรือจั่งใดบอกมาเบิ่ง เดี๋ยวหนูแหม่มไปอั่นเอาหอมกระเทียมมาใส่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ต่อไปเราก็สิมาตำพริกค่ะพี่น้อง ตำเครื่องแกง พริก กระเทียม ลงไป ข่า คนมีข่าใส่ข่าเยอะๆ ใส่เกลือ ใส่ลงไป อย่าหลาย ผงนัวใส่ลงไปในตอนตำนี้เลย มันจั่งค่อยสิบ่ต้องเฮ็ดหลายเทื่อ ใส่หลายแซ่บหลาย <laughs> ตำจ้ะ เนี่ย เวลาเราใส่พริกใส่ไอ้ผงนัวลงไปเนี่ย เวลาเราตำมันสิบ่กระเด็นกระดอนพี่น้อง เนี่ยเคล็ดลับในการเฮ็ดครัวนะคะทุกคน เคล็ดลับของแม่ครัวในการทำครัวค่ะทุกคน เพื่อป้องกันการกระเด็นกระดอนของพริกของเครื่องแกงเราซี้นะ เราจะค่อยใส่ในช่วงนั้นเพราะว่า อ่า ผงนัวกับเกลือเนี่ยมันสิไปเป็นโตเคลือบพริกเคลือบกระเทียมเคลือบ อ่า ข่าเราเนี่ยบ่ให้มันลื่นจนเกินไป มันจะเอาเคลือบแบบนี้ มันก็จะได้ที่จั่งซี้ค่ะทุกคน ทีนี้เราก็จะมาใส่เนี่ยค่ะ ส้มมะขามอ่อน ใส่ลงไป ตำลงไปเลย ถ้าเหนื่อยมือก็เปลี่ยนมือได้ บ่ต้องตำข้างเดียวมันปวดแขน เอาส่ำนี้พอหยาบหยาบแค่นี้ค่ะ ไป ทีนี้เราก็สิไปใส่ในเครื่องแกงที่เราได้ต้มน้ำปูนาไว้เนาะพี่น้อง ไป ไปเลย เนี่ยเห็นบ่ต้มไปโดนโดนมันเริ่มเหลืองเริ่มได้ที่แล้วค่ะทุกคน เครื่องแกงลงไปเลย นี่แบบนี้เลย ใส่เครื่องแกงลงไปเรียบร้อย เอาน้ำมันมาล้างโคกค่ะทุกคน น้ำของที่เราต้มอืมเปิดหม้อไปเลย อุ้ยหอมกุนเชียงมโนในเร่งไฟขึ้นบัดนี้ป๊าดมาสะหอมแท้อุ้ยแบบข้นๆเลยเด้อพี่น้องเด้อนี่ ใส่ลงไป หอมแดง หัวใหญ่ ใส่หอยลงไป โอ้ย อีพ่อหอย <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ แกงอ่อมหอย ใส่อีปูนาหอมๆพี่น้องเอ้ย สิเอาหอมส่ำใดนี่ หอมหัวใหญ่บักคักเลย อุ้ย ขนาดว่าบ่ทันสุกเดะนี่ ยังหอมปานนี้ เผื่อมันสุกนี่นะ สิแซ่บปานใด แกงอ่อมปูนาใส่หอยเชอรี่ เรารอให้น้ำมันไอ้มันเดือดโขลกเขลก เราก็มาตัดต้นหอมค่ะทุกคน อันนี้เป็นหอมแดงหรือหอมแบ่งบ่รู้นะ ซื้อเขามา อันสิบบาท อู้ย ยังแม่นได้กำใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่ มาตัดเตรียมไว้ค่ะพี่น้อง เพื่อเวลาอันหอยเรามันสุกดีแล้ว เราก็สิได้เอาหอมใส่ เราก็ปิดแก๊สลงเลยจั่งซี้ เราก็ชิมรสเบิ่งก็แซ่บแล้วก็กินตั่วบัดนี้พี่น้องเอ้ย หอม หอม อันหอมแบ่งเสร็จแล้วขาดบ่ได้ก็คือหอมผักชีลาว หอมผักชีลาวเบิ่ง อย่างงาม หอมผักชีลาวนี่ใส่หลายแซ่บหลายเด้อพี่น้อง ผู้ใดชอบกินผัก ช่วงนี้ผักชีลาวคือแบบราคาถูกมาก งามพร้อมพู้น ยาวอุลัวอุลัว อู้ย ตัดใส่ เอาแบบเป็นกองโคนเลยพี่น้องเอ้ย อืม อืม กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บ กินกับข้าวปุ้นก็ยิ่งแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ไป มามาเบิ่งบัดนี้ มันเริ่มที่จะได้ที่ได้ทางแล้วพี่น้องเบิ่ง เริ่มได้ที่แล้ว อืม หอม ทีนี้เราสิมาปรุงรสเด้ น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องขาดบ่ได้เด้อ ใส่น้ำปลาร้าลงไป ทัพพีหนึ่งกับอีกช้อนชาหนึ่งเด้อพี่น้อง ใส่หนึ่งทัพพีกับอีกหนึ่งช้อนชานะคะ น้ำปลาร้าปรุงสุกเนาะพี่น้องเนาะ ทุกวันเนี่ยเขาบ่ใครกินแล้วล่ะปลาร้าเป็นตอนๆน่ะ มันมีพยาธิหลายพี่น้อง ก็เลยพากันหันมากินน้ำปลาร้าขวดที่เขาปรุงให้เรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้หนูแหม่มจะชิมเบิ่งว่ามันขาดเหลืออิหยังเนาะ จั่งค่อยสิใส่หอมซี้นะ อืม เนี่ยน้ำมันข้นแรงแนม อืม อืม มันคือแซ่บคักแซ่บแหน่แท้วะ แซ่บแบบนี้ พอสิเป็นแม่ศรีเรือนให้ไผได้บ่ <laughs> หอมแรงแซ่บแรง เดี๋ยวใส่รสดีอีกจักนิดนึง ส่ำนี้ก็พอ คลุกเคล้าค่ะเคล้าเคล้า หอยเชอรี่นี่เขาต้มมาแล้วเด้อพี่น้องถ้าถ้าบ่ต้มมามันสิแกะออกบ่ได้แบบนี้เด้อพี่น้อง บ่ต้องต้มโดนเดี๋ยวมันสิ หยาบเอาเนาะมันสิหยาบมันสิเหนียวสินะพอแล้วก็มาใส่ผักค่ะ พู้นนะ ใส่หอมพี่น้อง สุกเรียบร้อยค่ะปิดแก๊สเรียบร้อยหลังจากที่เราใส่หอมอัน หอมผักแบงแล้วก็หอมผักชีลาวเนาะพี่น้องเราก็ปิดแก๊สเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนหน้าตาเป็นจั่งซี้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเบิ่ง อืมตากินบักหอยก็เป็นหัวดีดีพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่ต้องมาเสียเวลาเฮ็ดค่ะทุกคนซื้อมาถุงละยี่สิบบาทก็กินบ่หมดพี่น้อง อืมหอมหอมกลิ่นปูนา หอมแรงแล้วก็บักหอยก็เป็นหัวเป็นหัวดีคือหยังนี่อู้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องมาเด้อผู้ใดอยากกินข้าวนำกันมื้อนี้แกงอ่อม หอยเชอรี่ใส่น้ำมันปูนาจ้ะพี่น้องจ๋ามาทุกคนมากินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยท่าพี่น้องมากินนำเป็นตาแซ่บบ่ถ้าเป็นตาแซ่บก็ พายกองข้าวมาเด้อพี่น้องเด้อหนูแหม่มจะไปกินข้าวแล้วหิวแฮงตอนนี้ดึกแฮงแล้วพี่น้องเพื่อสิเฮ็ดแล้วเนาะเพื่อจะเฮ็ดเสร็จแต่ละขั้นตอนบ่แม่นใช้เวลาแป๊บเดียวแป๊บเดียวเด้อพี่น้องเฮ็ดใช้เวลาโดนพอสมควรเด้อจั่งค่อยได้มาดูในรูปแบบที่น่ากินแบบนี้เอ้าเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเว้าหลายอย่างหลายมันก็ยาวมันก็เหนื่อยเนาะพี่น้องกินข้าวดีกว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะผู้ใดชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูแหม่มด้วยเด้อเพื่อมีเมนูใหม่ๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันจ้าบ๊ายบาย